ขยันเข้าไว้ไม่อดตาย ธัญญ่าจับมือสามีขายหมูปิ้งฝ่าวิกฤตไม่คิดอาย ผ่านพ้นดราม่าน้ำตาไหลมานักต่อนัก ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องชู้สาวเสียมากกว่า ส่วนเรื่องคดีความอะไรต่อมีอะไรไม่ต้องพูดถึง เพราะวงการบันเทิงนั้นขาเผือกเขาสนใจแต่เรื่องผัวผัวเมียเมียสำหรับนักแสดง พิธีกรสาวเมียยืนหนึ่งธัญญ่าธัญเรศ กับสามีพ่อปลาไหลอย่างเป๊กสัญชัยเองตระกูล ซึ่งกับวิกฤตโควิด-19 ที่ทำเอาธุรกิจหลายๆอย่างต้องถูกปิดตัว หรือชะลองานเอาไว้ ทั้งสองจึงต้องจัดทำอะไรใหม่ๆ เพื่อความอยู่รอดของครอบครัว ซึ่งจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศทำให้สามีของนักแสดงและพิธีกรสาวธัญญ่าต้องตัดสินใจนำพนักงานของบริษัทบางส่วนที่ได้รับผลกระทบมาเข้าครัวช่วยกันคิดสูตรเมนูอาหารให้แบรนด์โกเป๊กฟู้ด เพื่อให้สามารถมีรายได้อยู่ต่อได้ นอกจากจะสู้สุดใจเพื่อพนักงานทั้งหมดแล้ว สองสามีภรรยายังได้พาคุณพ่อสมใจนึกเองตระกูล และพนักงานในเครือ SE Bit ลงพื้นที่ เอช ปาร์ค รังสิต อำเภอคลองหลวง จังหวัดปทุมธานี เพื่อบริจาคข้าวสารอาหารแห้ง เงิน และสิ่งของจำเป็นลงในตู้ปันสุข โดยมีชาวบ้านผู้ได้รับความเดือดร้อนในชุมชน 8 ไร่ ซอยคลองหลวง 7 มารับสิ่งของถึง 200 ครัวเรือน และคุณเป๊กสัญชัยเองตระกูลยังมีอีกหนึ่งธุรกิจคือหมูปิ้งมาเฟียแฟรนไชส์ขายหมูปิ้งที่กำลังทำรายได้ให้เป็นอย่างดีด้วยความอร่อยที่บอกต่อกันปากต่อปาก ซึ่งภรรยาสาวสวยธัญญ่าธัญเรศก็มาช่วยสามีขายด้วยกัน โดยธัญญ่าได้ระบุในอินสตาแกรมของตัวเองว่า หากใครที่เบื่อหมูปิ้งแบบเดิมๆต้องหมูปิ้งมาเฟียเลย โดยจะส่งตามเลียบด่วนสุขุมวิทถนอมมิตรทองหล่อมีหลากหลายราคาทั้งชุดละ 150 บาท 260 บาท และสูงสุด 400 บาท นอกจากนี้ยังมีเมนูอาหารอื่นๆ ทั้งน้ำพริกปลาร้า น้ำพริกข่า น้ำพริกตาแดง ไข่ต้ม ที่มาในราคาเบาๆ แต่ให้เครื่องแน่น และมีรสชาติเด็ดถึงใจ ท่ามกลางกำลังใจจากแฟนคลับและเพื่อนๆในวงการ ที่กล่าวว่างานสุจริตแบบนี้ไม่ต้องอายทำกิน